ท่านผู้ชมครับเราตามต่อนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมากับกรณีของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ปปชปปป ปฏิบัติการตรวจค้นวัดที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีเงินทอนวัดเฟสที่สี่ แล้วก็ตรวจสอบทั้งจังหวัดนครนายกนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรวจสอบจังหวัดนครนายกวัดวัดทั้งหมดเนี่ยสิบสองวัดนะฮะสิบสองแห่งในจังหวัดนครนายกก็ปรากฏว่าไปพบการทุจริตเงินทอนวัด ประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านบาท นี่นะฮะแล้วก็ พระสิทธิวรนายกหรือว่าเจ้าคุณแจ๊ค และนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์อดีตผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เข้าไปทุจริตเงินก้อนนี้นะฮะ หนึ่งร้อยสิบล้านบาทเบื้องต้นยอมรับว่านำเงินยี่สิบเอ็ดล้านบาทไปซื้อที่ดินสามแปลง ในจังหวัดนครนายก และตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่ว่าเอาละยี่สิบเอ็ดล้านบาทคุณยอมรับว่าเอาไปซื้อที่ดินในจังหวัดนครนายกแล้วอีกเก้าสิบล้านบาทล่ะ อีกเก้าสิบล้านบาทนั้นไปอยู่ที่ใครนะครับล่าสุดทาง พันตำรวจเอกพิทักษ์วาริศนะครับ จากปปปบอกว่าตอนนี้อยู่กำลังอยู่ระหว่างการขยายผลตรวจสอบเส้นทางการเงินของกลุ่มบุคคลนี้เพื่อติดตามว่าเงินส่วนที่เหลืออีกเก้าสิบล้านบาทนั้นไปอยู่ที่ไหนนะครับและล่าสุดก็จะเชิญเจ้าอาวาสทั้งสิบเอ็ดวัดในจังหวัดนครนายกไม่ว่าจะเป็นวัดสมบูรณ์สามัคคีวัดช้างวัดท่าซุงวัดหนองโพ วัดบ้านนุ่งวัดนาบุญวัดดงละครวัดโพงามวัดปทุมวงศาวาสและวัดธรรมารังสฤษฎิ์วัดบางเตยนะฮะ มาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง กับ พระสิทธิวรนายกและนายนพรัตน์ในการทุจริตบูรณะซ่อมแซมวัดหรือไม่ ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องก็อาจจะถูกแจ้งข้อหาได้นะครับ ส่วนการติดตามตัว นายนพรัตน์นางพัฒนานันท์ นี่นะฮะสามีภรรยานะครับแล้วก็นางสาวณัฐาพร ลูกสาวของนางพัฒนานันท์ ซึ่งเป็นสามผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครนายก ซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าหลบหนีซ่อนตัวอยู่ที่ต่างประเทศนะครับเบื้องต้นก็มีการทำเรื่อง ประสานไปที่องค์การตำรวจสากลเพื่อที่จะออกหมายแดง แล้วก็แจ้งให้ประเทศสมาชิกทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ประเทศทั่วโลก แจ้งข้อมูลเพื่อติดตามตัวทั้งสามคนนี้มาดำเนินคดีนะครับ นี่นะฮะ วัดทั้งสิบเอ็ดวัดก่อนหน้านี้เนี่ย ตามข่าวของทางเจ้าหน้าที่ก็คือว่าเมื่อได้รับเงินไปแล้วเนี่ยพระแจ็คก็จะติดต่อไปที่ทั้งสิบเอ็ดวัดว่าให้เบิกเงินสดมานะเบิกเป็นเงินสดมาเลยคุณได้เท่าไหร่ก็เบิกมาแล้วก็มารวมไว้แล้วเดี๋ยวทางพระแจ็คจะจัดสรรเงินให้แต่ละวัดอีกทีหนึ่งแต่ก็จะได้ไม่ครบตามจำนวนที่เขาให้มาก่อนหน้านี้นะเพราะว่าเงินบางส่วนนั้นจะต้องเอาไปช่วยเหลือวัดที่อยู่ในภาคใต้ที่เขาลำบากในถิ่นทุรกันดาร
อืม
ทั้งสิบเอ็ดวัดก็เบิกเงินมาให้กับพระแจ็คแล้วก็จัดสรรกลับคืนไปน้อยกว่าจำนวนที่ได้แต่เดิมนะน้อยมากบางวัดนั้นไม่ได้เลย นี่นะฮะ นี่แหละฮะที่เรียกว่าเงินทอนวัดแล้วเงินที่เก็บเข้าฮกเข้าพอของเข้าฮกเข้าพอเข้าฮกเข้าห่อของตัวเองนั้นก็เอาไปร่วมมือกับนายนพรัตน์ไปซื้อที่ดิน
อืม
แต่ว่าเงินก้อนใหญ่อีกเก้าสิบล้านบาทนั้นตำรวจกำลังหาอยู่ว่าไปอยู่กับใครนะครับ นี่นะรายงานข่าวล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลาย จับตาพฤติกรรมของพระวรสิทธิ์พระสิทธิวรนายกนะครับเพราะว่า พบว่าหลังจากออกไปทำกิจนิมนต์นอกวัดเมื่อวานนี้ แล้วก็ยังไม่ได้กลับเข้ามาที่วัดตามปกติไม่สามารถติดต่อได้ด้วย นี่นะ ก็เมื่อถึงกำหนดนัดที่พนักงานสอบสวนจะสอบปากคำเพิ่มเติมตามหมายเรียกช่วงปลายเดือนนี้ ถ้าไม่ยอมมาหรือไม่ติดต่อมานะครับก็เท่ากับว่ามีพฤติกรรมหลบหนีอาจจะถูกพิจารณาออกหมายจับนะฮะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยยังติดต่อไม่ได้แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่เขานัด
อืม
นะฮะถ้านัดแล้วไม่มาแล้วก็อันนี้ชัดแน่ วันนี้
ก็ณขั้นนี้ยังไม่ชัดว่าสิบเอ็ดเจ้าอาวาสเนี่ยจะเป็นพยานหรือเป็นเป็นผู้ต้องหานะ
ใช่ใช่
อืมแต่ตอนแรกเนี่ยคล้ายๆกับเอ่อมีแนวทางจะเป็นพยานอยู่เหมือนกัน
อืม
เพื่อที่จะเอ่อผูกมัด พระแจ็คนะฮะ
ใช่ครับ
ทุกผู้ชมฮะความคืบหน้าของคดียิงรถตู้นายกอบต บางสมบูรณ์ที่นครนายกนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังเร่งหาเบาะแสอยู่นะครับ เอ่อเมื่อวานนี้ก็ได้ตรวจสอบนะครับได้ตรวจสอบทั้งพื้นที่แล้วก็พยายามจะสะกดรอยตามรอยนะครับเส้นทางของคนร้ายว่าหลังจากยิงรถตู้ของนายกอบตบางสมบูรณ์แล้วคนร้ายหลบหนีไปทางไหนอย่างไงนะครับตำรวจชุดคลี่คลายคดีก็ตรวจสอบและก็หาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดตามแยกต่างๆและตามบ้านเรือนประชาชนจนทราบเบาะแสและทิศทางการหลบหนีของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับสันนิษฐานว่าหลังจากยิง กลุ่มผู้ก่อเหตุใช้รถมุ่งหน้าไปทางแยกปากท่อคลองห้า นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็สามารถหลบหนีไปทางอำเภอบ้านสร้างปราจีนบุรีและอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราแต่หากเลี้ยวขวาก็ไปทางองครักษ์นะครับมาทางกรุงเทพ แล้วก็มีอีกหลายทางฮะแต่เบื้องต้นคาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุจะใช้เส้นทางไปที่องครักษ์ เนื่องจากเป็นทางเปลี่ยวไม่ค่อยมีบ้านคนอาศัยอยู่นะครับ จากการตรวจสอบดูนะครับทั้งสองเส้นทางทราบแล้วเหมือนกันว่ารถที่ใช้ก่อเหตุยังคงอยู่ในพื้นที่นะครับยังคงอยู่ในพื้นที่บางส่วน นะหมายถึงว่าบางบางอำเภอนะครับตำรวจรู้แล้วแหละฮะแต่ก็ไม่ได้บอกให้ผู้สื่อข่าวรู้หมดนะครับรวมทั้งอาวุธที่ใช้ก่อเหตุตามที่พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ท่านรองผบตรแถลงก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
อาการล่าสุดของคุณยานกรนะครับท่านนายกอบตบางสมบูรณ์นะครับ อาการดีขึ้นฮะ ตำรวจก็ย้ายตัวไปยังเซฟเฮาส์แห่งหนึ่งนะครับมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดเวลาเช่นเดียวกันกับอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์ที่ทราบว่าตำรวจนะครับได้เชิญตัวพร้อมทนายไปที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่งเหมือนกันแต่อยู่คนละที่นะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของทั้งสองคนนี่ทั้งนายกอบตคนปัจจุบันที่ถูกยิงและก็อดีตนายกอบตนะครับที่ ที่ เอ่อหลายคนก็เพ่งเล็งไป
อืมครับ
นี่ฮะ ตำรวจก็ดูแลทั้งคู่ฮะ ดูแลทั้งคู่ น่าสนใจมากนะฮะว่าจะคลี่คลายเมื่อไหร่ ถ้าพบเบาะแสแล้วก็ตำรวจแถลงข่าวเมื่อไหร่คดีนี้ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่
เป็นข่าวใหญ่แน่นะฮะ
นี่นะ